ครับเพื่อนๆผมมีโอกาสนะฮะได้ test drive นะครับตัว Kia EV9 นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาน้องรัฐนะครับซึ่งเป็นเซลล์ที่นี่นะฮะ พาไป test แล้วก็แนะนำนะครับการใช้งานเบื้องต้นให้ฟังหน่อยนะครับแล้วก็ผมจะรีวิวให้ทราบคร่าวๆว่าความรู้สึกในการขับขี่ครั้งนี้เป็นยังไงนะครับช่วงล่างอัตราเร่งนะครับเป็นอย่างไรบ้างคุ้มค่าตัว กับคันใหญ่ขนาดนี้3ล้านกว่าบาทหรือเปล่านะครับกับถนนพระราม2ที่ถนนไม่ค่อยดีด้วยนะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ขออนุญาตขึ้นรถนะฮะ โอเค คันใหญ่มากนะครับจะเป็นครั้งที่2ในการขับรถไฟฟ้าของผมครับก่อนหน้านี้มีโอกาสขับตัว Aion Y Plus นะคะนั่นก็ถือว่าอัตราการเร่งดีแล้วนะครับอยู่กับน้องรัฐเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำหน่อยนะครับพอดีลูกค้าว่างพอดีเนาะ
ใช่
นะครับ
ก็ตัวที่พี่ทุกได้ทดลองขับตัวนี้จะเป็นตัว EV9 GT Line
ครับ ครับ
ขับ 4 นะครับผมมอเตอร์คู่
ครับ
All Wheel Drive เหมือนกับตัว
อือฮึ
EV5 เช่นกัน
อือฮึ แต่คันใหญ่
คันใหญ่กว่าเป็น 6 ที่นั่ง
คันใหญ่มาก อ่าฮะ
6 ที่นั่งแบบนั่งเหลือๆสบายๆ
แบบเทียบเท่า segment แบบอันนี้เท่าดูคร่าวๆนะว่ามา X7 ได้เลยนะครับ BMW X7 ได้เลย
ใช่ครับ ผมใกล้เคียงครับผม
นะครับดูด้านหลังนะฮะอันนี้เป็นแบบ fixed seat นะฮะ นะครับโอเค มันพับเบาะได้ปะอันนี้ไม่ได้
พับได้ครับผม
พับลงได้ด้วยเหรอ
พับลงได้แต่ไม่แฟต
ไม่ได้แฟตเนาะก็อาจจะแคม
ใช่เพราะด้วยทรงเบาะที่มันเป็นตัวเบาะ VIP
อาจจะ camping ลำบากหน่อย
อืม ใช่ครับ
เนาะ ประมาณนั้นฟังก์ชันการใช้งานคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ
หน้าตาเหมือนกันเลยครับผม
ตัว EV5 เนอะ
อาจจะมี option เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ ตัวนี้มันเป็นตัวไหนมันมีกี่รุ่นย่อยเอ่ย
จะมี2รุ่นย่อยครับจะมีเป็นตัว
ครับ
Earth
ครับ
แล้วก็เป็นตัว GT Line
แล้วตัวนี้
ตัวนี้คือตัว GT Line
GT Line ตัวท็อป
ใช่ตัวท็อป
ราคาเท่าไหร่ครับ
3.89
แล้วคันนี้ครับตัวมันเป็นตัว GT Line ใช่ป่ะตัว GT Line นี้มัน
ครับผม
วิ่งได้เท่าไหร่นะระยะของมัน
วิ่งได้ 647กิโลเมตร
647กิโลเมตรอ่าฮะแต่วิ่งจริงคงน้อยกว่านี้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่แล้ว
นะอัตราเร่งเป็นไงบ้างแรงบิดแรงม้า
แรงบิดอยู่700ครับ
หูแรงนะ
แรงม้าอยู่384
โอ
อัตราเร่ง0ถึง100ในตัว
้
GT Line อยู่ 5.3
ไม่ธรรมดาด้วยมิติตัวถังขนาดใหญ่
ใช่
มากนะครับ
ด้วยน้ำหนักตัวรถด้วยแต่ได้แรงบิดที่มันเยอะ
เยอะมากจริงป่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไป test นิดนึงถนนพระราม2อาจจะวิ่งเร็วไม่ได้แหละนะครับแต่ว่า สัมผัสช่วงล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวรบกวนน้องรัฐถือกล้องให้พี่ยังไงบ้างเนี่ย
เบื้องต้นครับพี่ก็เดี๋ยวเราปรับ เบาะปรับพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยเป็นตัวไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้าง
โอเค พอได้อยู่พอได้อยู่อันนี้มันไม่มีเกียร์เนาะ
ใช่ครับผม
ไม่มีเกียร์
ตัวสั่งงานจะอยู่ด้านโน้น
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม
เนี่ยเหรออันนี้
ใช่ถูกต้องถ้าเกิดว่าเราเข้าเกียร์ก็คือเราบิดได้เลย
บิดข้างหน้าหรือว่า
บิดถ้าเกิดว่าเข้าเกียร์ D ก็คือเหยียบเบรกบิดด้านหน้าได้เลยพี่
อ๋อเหยียบเบรกบิดด้านหน้าโอเค
ใช่
อ๋อนี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อนี่ตัว N
แล้วลงมาแล้วถ้าเกิด
อ้าว
parking ก็คือจะเป็นตัวก้านครับ
นี่มันตัว N อยู่อะ เดี๋ยวนะ
บิดกึ๊บไปได้เลยครับ
อ๋อนี่อย่างนี้ที่ต้องออก
มันจะเป็นสองกึ๊ก
อย่างนี้ใช่ไหม
ออกด้านนู้นได้เลยครับ
อันนี้กดอ๋อคือถ้าปล่อยเบรกมันไปเองเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ one pedal ใช่ปะ
สามารถเพิ่มระบบ regen ครับ เพิ่มให้เป็นตัว Max ได้ Level 4 ก็จะเป็น feel คล้ายๆ One Pedal เลย
อ๋อ
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวามือครับ
ขวามือนะครับเป็นไฟเลี้ยวเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ
ใช่
ครับ ด้วย ห้องภายในห้องโดยสารด้านหน้าถือว่า มุมมองดีเลยนะแล้วก็ตัวมันจะมี display ด้านหน้าด้วยนะครับเป็นดิจิตอลนะ อยู่ด้านหน้าว่าบอกพวก อัตราเร่งอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ บอกความเร็วต่างๆครับ แล้วก็บอกเรื่องระบบ Assist ต่างๆด้วย
นี่นะครับเอากด โอ้โห มันจะมีเสียงแบบ ไฟฟ้าพุ่งมากพุ่งมาก
จะเป็น เสียงสังเคราะห์
ระบบเบรกใช้ได้เลยนะครับ รถตัวถังขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูว่ามันเบรกโตหรือเปล่านะครับแต่คือถือว่าเบรกใช้ได้อยู่นะครับด้วยล้อขนาด21นิ้วค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ โอ้ เมื่อกี้มันเหมือนอารมณ์แบบผมไม่ได้เอาหลังติดเบาะมากนะแต่คือรู้สึกว่าอัตราการเร่งอ่ะมันถือว่า แรงนะ700นิวตันเมตรแรงมากครั้งแรกเลยขับรถ700นิวตันเมตรคันนี้มีการส่งมอบยังครับตัวนี้
ยังครับผม แต่ว่ารถมีพร้อมส่งมอบแล้ว
อ๋อเพราะเพิ่งเปิดตัวพร้อมกับ EV9 เหมือนกันใช่ไหม
เปิดตัวก่อนนี่เนี่ยเปิดตัวก่อนหน้านิดนึง
เอ้ย EV5 เหมือนกันอ๋อ แล้วก็มีรถ test เลยคันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
test เลยนะครับที่พี่ขับอยู่มันเป็นสีอะไรอะ
สีฟ้าครับผมตัวนี้
สีฟ้า อ่าฮะ test ได้เลยก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้รถไซส์ใหญ่ๆรถครอบครัวนะขนาด6ที่นั่งหรือนั่งเต็มที่7คนอะไรประมาณเนี้ย ใส่ของสัมภาระได้เยอะนะครับก็ติดต่อน้องรัฐได้นะครับโชว์รูมเกียร์พระราม2 test ได้เลยเนี่ยผมก็มาขอ test นะ นี่ถนนไม่ค่อยดีอ่ะดูด้านหน้านี้แล้วกันนะครับนี่รูด เอ้ยได้ช่วงล่างโอเคช่วงล่างโอเคผมว่าคือด้วยมันเป็นรถไซส์ใหญ่อาจจะมีความแบบนุ่มนวลอาจจะแต่เข้าโค้งยังไม่ได้ดูนะว่ามันจะโคลงเคลงหรือเปล่าแต่ถือว่าช่วงล่างค่อนข้าง firm เนาะ firm นะ นี่นะครับนี่ นี่ เสียง การกระทบกับพื้นถนนที่มันไม่เรียบขรุขระก็ทำได้ดีนะครับแรงกระแทกซับถือว่า ช่วงล่างดีเลยนะครับ นี่หลุดเยอะนะครับอาจจะไม่ได้ขับไปไกลมากนะเพราะว่าเดี๋ยววนแค่นี้นะครับเดี๋ยวอัตราเร่งใหม่นะครับโห ผม กดไปประมาณ70นะครับ รถพุ่งมากแล้วนะครับ ข้อดีของรถไฟฟ้าก็อย่างเงี้ยเนาะคือรถไฟฟ้ามันก็แบบ มันไม่ต้องรอรอบนะมันกดมาเป็นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผม มันจะได้เรื่องอัตราเร่งที่สนุกสนานถ้าเกิด ชอบการขับขี่แบบ ประมาณนี้นะ
เออดีนะดีดีดีเป็นรถที่ดีคือคันใหญ่แต่มันก็ดูคล่องตัวนะครับดูคล่องตัว นะครับด้วยดีไซน์มันล้ำมากเลยอ่ะ แล้วคนส่วนใหญ่เขาซื้อรุ่นไหนกันนะ
มันจะเป็นจุดเด่นต่างกันอย่างตัว GT Line เนี่ยครับผมมันจะเป็นขับ4มอเตอร์คู่
อ๋อ
แล้วจะได้เรื่องเบาะแถวที่2ที่จะเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมระบบนวด
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Earth
ครับ
มันจะ เป็นขับหลังมอเตอร์เดี่ยว
อ๋อ
แล้วก็แถว2จะเป็นแบบระบบ manual แต่ข้อดีจุดเด่นของมันสามารถหมุน
อืม
ปรับหมุนไปหาแถว3ได้
อ๋อแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าหมุนไม่ได้แต่พับได้แต่พับแล้วไม่แฟลต
เป็นไฟฟ้าหมุนไม่ได้ใช่ครับผม ใช่แต่ถ้าเกิดตัวนั้นนะครับผม
ประมาณนั้น
ก็คือหลักๆเลยอ่ะจะเน้นแบบว่าเน้นเรื่องการใช้งานเพราะว่า option ต่างๆอะแทบจะเหมือนกันหมดเลยครับพี่อืม
อืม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  อ๋อดีนะครับถือว่าดีfeeling พวงมาลัยถือว่า กระชับแล้วก็ แน่นๆดีนะครับ ถือว่าโอเคไม่ได้หนักหรือเบาจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับถือว่าขับแล้วมันรู้สึกแบบมั่นใจนะครับอันนี้นะอาจจะติดนิดนึงนะครับตรงนี้
อืม
ดีนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ คล้ายรถยุโรปเลยนะครับ
ใช
คล้าย่มากนะครับอันนี้จะติดตรงด้านหน้านิดนึงนะฮะ ก็ไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เสียงนะครับลิขสิทธิ์เพลงนะฮะ
แต่ว่าตัวท็อปตัวนี้จะเป็นลำโพง
ดู
Meridian นะครับ
อ่าฮะนี่นะครับดูตัวแบรนด์นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ Meridian
ใช่เดี๋ยวอาจจะให้พี่เต้ยถ่ายอีกทีนึง
อ่
มือผมไม่นิ่งเท่าไหร่ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือกว้างขวางจริงนะครับแล้วภายในเนี่ยมันคือมีสีเดียวให้เลือกหรือเปล่าหรือว่ามีอะไร
มีสองสีครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าภายในอย่างถ้าตัว GT อะครับ ตัวนี้จะเป็นภายในน้ำตาลเทา แล้วมีอันหนึ่งที่จะเป็นขาว
นำ
ขาวดำ
ขาวดำขาวคือตรงด้านนี้ใช่ป่ะที่เป็นสีขาว
ใช่ครับผม
ตัวพื้นฐานเบาะจะเป็นสีดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็น two-tone ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ แต่ใครอยากได้ระบบ regen นี้ต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มใช่ปะหรือว่า
ตัวไหนนะครับพี่
เนี่ยที่ระบบเบรก one pedal อ่ะ
อ๋อไม่ต้องครับผมสามารถปรับที่ตรง
อ๋อปรับได้เลย
ถ้าเกิดเราเรียกก็คือตัว paddle shift ตรงนี้ครับซ้ายขวา เราสามารถเพิ่มหรือลดตัวระบบ
อืม
regen ได้เลย
อืมอืมอืมชอบตรงนี้นะตรงเนี้ย <laughs> มันวางขาดีเลยนะเนาะ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยเพราะว่า
มีที่วางขา มีที่วางของครบ
เพราะว่าถ้าเป็น EV5 ตรงนี้มันกั้นไว้นะครับมันกั้นไว้ ดีดีดี ว่าแล้วมันมี wireless charger ไหม
อยู่ตรงจุดนี้ครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ
ใช่ตรงจุดนี้
นะครับ
แล้วก็มีปุ่มต่างๆเหมือนกัน parking กล้องรอบคันจำกัดความเร็วตอนลงเขา
อ่า อืม อ๋อเป็นรถที่ใหญ่แต่ไม่ได้ขับแล้วดูแบบเทอะทะมากนะครับ โอเคเลยนะ อันนี้ก็น่าจะมีกล้องรอบคันแหละด้วยค่าตัว3 ล้านกว่าบาทนี้น่าจะมาครบทั้งสองรุ่นย่อยเลยใช่ไหมครับ
มีให้มีให้ <laughs> ใช่ครับ
อืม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 แล้วตรงนี้คืออะไรอะวางของเหรอ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงเนี้ยจุดเนี้ย
ลำโพงครับพี่
อ๋อนี่เป็นลำโพง
ใช่ครับ
อ๋อ ดีนะครับให้มาครบนะใครมีงบอ่ะ น่าสนใจตัวนี้เนาะ อืมเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าด้วยแล้วก็ได้ รถที่มีขนาดใหญ่นะครับก็ครอบครัวถ้าใครมีครอบครัวที่แบบเดินทางกันบ่อยๆแล้วก็ เดินทางหลายคนอ่ะน่าสนใจแล้วอีกอย่างมันวิ่งได้เยอะนะครับมัน500 500-600เนาะประมาณนี้เนาะ
ก็647ครับ
อืม
647ใน NEDC วิ่งจริงก็ลดมาอีกหน่อยครับผม
อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วเรื่องการชาร์จน่าจะชาร์จเหมือนกันไหมมันมีทั้ง AC DC
เหมือนกันใช่ระยะเวลาตัวนี้ถ้าเกิดว่าหาตู้
ระยะเวลาในการชาร์จ
DC ที่มันกระแสสูงได้อะตัวนี้ on board charge อะครับได้เร็วเร็วมาก
อืมพวก supercharge อะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ อ๋อ เออแล้วอย่างเงี้ยศูนย์บริการโอเคตอนเนี้ยมีรองรับใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ
ของตัว เกียร์มอเตอร์เซลนะครับมันจริงมีทั้งสองสาขาป่ะ มี
ถ้าเกิดว่าของเกียร์แบงคอกอะครับผมของที่ผมทำอยู่อะมี 2สาขา
อ่า อ่า อ่าฮะ
มีสาขาพระราม2แล้วก็สาขารังสิต
อ่า อ่า
สาขารังสิตอยู่ตรง เมืองเอกครับผมตรงแมคโคร
อ๋อเมืองเอกครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ฝั่งรังสิตก็สามารถไปได้เหมือนกันนะครับก็จะมีเซลล์รองรับแล้วก็มีศูนย์บริการเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ อืม ครับโหติดมากจริง โอเค โอเคก็ วันนี้ขอบคุณมากนะครับอีกรอบอ่ะแต่ใครอยากจะมา test ได้ติดต่อรัฐยังไงเบอร์ติดต่อ
อ่า ได้ครับผมก็มาที่โชว์รูมถามหาผมได้เลย
ครับ
นิรัตน์นะครับผมหรือโทรหาผมเลยก็ได้ครับที่เบอร์
ครับ
082-986-5198 ครับ
อ่าฮะก็โชว์รูมเกียร์พระราม2นะครับอยู่เยื้องๆกับโลตัสพระราม2
ใช่ครับผม ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันใช่ครับเวลาทำการ
เวลา
วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ครับ
8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันอาทิตย์เนี่ย เปิด9โมงถึงบ่าย3ครับ
โอเคนัดหมายล่วงหน้านะครับจะมา test drive นะครับใครอยากมาทดสอบช่วงล่างผม
ใช่
ในฐานะที่มาทำการทดสอบนะครับที่ถนนพระราม2ถือว่าช่วงล่างทำได้ดีนะทำได้ดีเลยนะครับซับแรงซับเสียงอะไรดีนะครับขับดีอัตราเร่งดีนะครับเป็นรถที่แนะนำวันนี้ขอบคุณน้องรัฐแล้วก็โชว์รูมเกียร์พระราม2มากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปรถอะไรนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ